เปลี่ยนอะไรไปเยอะเหมือนกันนะครับ จนอาจจะมีหลายคนนะครับ เดินมาบอกกับพวกเราทั้งสองคนว่าทำไมเป็นคนแบบนี้ นี่งงใช่ไหมไม่ต้องงงผมกำลังจะส่งเข้าโชว์ต่อไป ไม่มีอะไรแค่จะบอกเฉยๆนะครับ และตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าด้านนู้นเขาพร้อมหรือยัง อดใจรอสักครู่ แค่จะบอกว่าจริงๆในแกรมมี่ของเราเนี่ยศิลปินที่เราเห็นว่ามีผลงานณปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยบางคนเราโตมาด้วยกันเลยนะพี่เบส เรา
โตมากับพี่นิกกี้ไง
ใช่โตมากับพี่กี้อ่ะตอนนี้พี่นิกกี้นิโคเทโออยู่กับเราขอเสียงปรบมือให้พี่กี้นะครับ
ครับผม
พี่กี้สวัสดีครับ ครับ ขอเสียงพี่กี้หน่อยครับ
ไม่แต่ตอนฉันชื่อบุษบานี่งงมากเลยนะครับ
ครับ
นี่ฉันชื่อบุษบาแล้วเขาทำ
บุษบา
teaser ว่าใคร
ใช่ใครคือบุษบา
ใครคือบุษบา
ซึ่งตอนนั้นเรารู้จักดาวเรืองอยู่ท่านหนึ่งละ
ใช่
หนึ่งท่านเดียวคือพี่นิกนี่แหละนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะตั้งแต่ผมมีโอกาสมาเป็นพิธีกรอ่ะผมไม่ค่อยได้เห็นพี่กี้เนี่ยมางานคอนเสิร์ตแบบปกติเองคอนเสิร์ตใหญ่ๆแต่งานแบบบางทีเป็นเวทีเล็กๆจะไม่ค่อยเห็นพี่กี้นี่น่าจะเป็นศิลปินคนแรกๆที่พี่กี้ตามมาดูเลยนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆเนาะ
No มาดูลูกชาย
เอาก็ต้องดีด้วยไม่งั้นพี่กี้เขาไม่มาหรอกอย่างนี้นะครับผม
ครับผมครับพี่นิกกี้รู้สึก happy ไหมครับหลังจากเสร็จคอนเสิร์ต
เอาคอนเสิร์ต
ยังเหรอ happy ผมเจอพี่นะ
happy อยู่แล้วพี่กี้ happy ยิ่งวันนี้
รู้สึกแต่ เชียร์สิครับผมอยู่ <laughs> ผมก็ พี่นิกกี้แบบ
ผมชอบที่พี่กี้
performance โอเคเลย
เขารู้ว่าจะพูดอะไรให้คนกรี๊ดเขาก็เรียกแล้วก็ถ่ายกันไป ครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้บนเวทีเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวใกล้จะพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีโชว์ให้ได้ติดตามกันแล้วก็วันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ติดตามเรื่องราวของแกรมมี่นะครับตลอด 40 ปีที่ผ่านมาผ่านเรื่องราวของพี่เป๊กแล้วก็เรื่องของโบที่จะมาเล่าให้ฟังนี่แหละวันนี้มีแต่เรื่องสนุกๆอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับว่าในสยามเซ็นเตอร์ตรงนี้เนี่ยเราจะมีพื้นที่ให้ทุกคนมาร้องแบบคาราโอเกะแบบเมื่อกี้ได้จนถึงวันที่
ครับผม
8 นะ 8 สิงหาคมตรงนี้เมื่อกี้เขาร้องกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยเมื่อกี้ถ้าคุณไม่รีบมาเนี่ยพี่อาร์มนะครับไวมิวสิกกำลังจะขึ้นร้องแล้ว
ตรงนี้เลยเหรอครับพี่ โอ้
พี่อาร์มบอกเอาไปมา
ไม่ฟัง ไม่ฟัง
ไม่ผมรู้คุณพอเป็นแบบนะมันอยู่ในค่ายผมนะบางทีเราก็ มีคน เมื่อกี้โทรศัพท์ก็เข้าแล้วเมื่อกี้โทรศัพท์ก็มาแล้ว เอางี้ดีกว่า ถ้าพร้อมขนาดนี้เดี๋ยวเรายกเวทีเขาดีไหมพี่แป๊ก
เดี๋ยว
เอานะ ไปเจอกันเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทิกเกอร์
โอ้แล้วอยู่ตรงนี้ไม่หมดเลย
สวัสดีครับ
เพลงแม่ตัวเอง
ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่สนใจ ไม่เคยเขาไม่เดินบอกกับคนอื่นเราคนเดียวต้องนอนร้องไห้ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ ใจเราเหลือแค่นี้ ให้เขาไปทำไม ใจเรามีเพียงเท่านี้ ดูแลใครคงไม่ไหว เก็บเธอเก็บมันไว้ ขอบคุณครับ มานานนิ่งมานาน